เดี๋ยวผมแก้ให้ก่อนผมว่าแปลผิดจริงแก้เลยเนี่ยเขาแปลผิดเขาแปลผิด นี่อันเนี้ยถูกต้องอันเนี้ยแปลถูก 100% เนี่ยแหละของจริง ไม่ยาก ชึบชึบเอ้ยโอ้โหแตกสองในเวลาเดียวกันบ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วโอ้เกิน เฮ้ยกดอัดก่อน ยายโอ้ย
Goodbye, friends.
ชีวิตคนเรามันซวยได้ขนาดนั้นเลยวะ สุดยอดเลย
Hold on.
เฮ้ยโอเค พุ่งอะไรของมันวะไม่รอพุ่งที่จรวดวะนี่ดูนี่ไงนี่ไงอาร์ตพุ่งพุ่งไปอาร์ต โอเคเฮ้ยเชี่ยของจริงว่ะเฮ้ยมา19แม่งโอ้ของจริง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  ว้าว เจอกันอาร์ต
A mouse has been caught.
โอ้
A mouse has been tied to a rocket. A mouse has been rescued.
เออดีดีเฮ้ยไอ้เชี่ยกองชกเอาเรื่องว่ะโอ้กองชุกเอาเรื่องจัดเลยกองชกเอาเรื่องจัดเลยมันต้องอย่างงี้มันต้องอย่างงี้ อย่างซวยอ่ะคนคนหนึ่งมันซวยอะไรได้ขนาดนี้วะ
A mouse has been caught.
ชิว นี่ไง คอคูเรเต็ดคอคูเรเต็ด ไม่ห่วงไม่ห่วงไม่ห่วง พี่การได้พี่การได้พี่การได้ โอเคสวย โอเค
A mouse has been rescued.
สวย โอ้ย timing ดีนะ ระเบิดว้าพี่ชีพชุบ จวยโดนขโมยใจกันด้วย นี่ไงนี่ไงสวย
They've pushed through 3 wedges of cheese.
เอ้ยจวย จวย
They've pushed through 4 wedges of cheese. A mouse has been rescued.
เอ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องเฉยเอาเรื่องเฉยเอาเรื่องเฉยโหธรรมดาที่ไหนธรรมดาที่ไหน โอ้ ชึบชึบฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าจวย อย่าเพิ่งจับทุกคนอย่าเพิ่งจับห้ามจับเด็ดขาด ถ้าจับเขาจะพาราชูตได้ เอ้ยโอเคไปไป เฮ้ยโอ้เป็ดแม่งบังพอดีเลยทุกคนเป็ดแม่งบังพอดีพอดี
KFC ครับ
ระเบิดบ้าผีชีพ <laughs> จวย ขอบคุณขอบคุณ100 ดาวนะครับผมแตกแน่ ลงไหมลงไหมลงไหม ชุบปุ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ย ปุ๊บเอ้ยเอ้ยยังแม่นยังแม่นนะยังแม่น
Who picked up some cheese.
โอเค โอเคไป3 2ระเบิดทาร่าพีชีพ เออ ของจริงของจริงของจริง อะไรก็พีชีพได้ถ้ามีทาร่านะ สวย
Rescued.
4 5 6 7 8 9 10สวย โอ้ยากยาก โอเคโอเค
A mouse has been rescued.
โอเค โอเค โอเคจอย
A mouse has been rescued.
โอเคจอยยาวยาวยาวทุกคนยาวยาวยาวเล่นได้เล่นได้ชุบ ชุบสวย สวยสวย เออสวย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 เอ้ยไม่นะ ไอ้ชี้พาเชย What the fuck เหมือนแมวมียาหายตัวเลย เฮ้ยเอ้ยอาร์ตแมวมียาหายตัวจริงด้วยอาร์ตกูล้มอยู่นี่มึงมองไปไหนอาร์ตเร็วลำโอ้ กูเหลือจะเชื่อจริงๆ
A mouse has been caught.
เออโอเคจับไออาร์ตไปเลยดีละ <laughs> ไม่ <laughs> ไอ้บ้าเลย
On site.
มาเกมนี้จะไม่เหมือนเกมเมื่อกี้นะรอบนี้บอกเลย บอกเลยไม่เหมือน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 เกมเมื่อกี้แม่งเหี้ยจัดเลย <laughs> เอ้ยหลบดูจูแบบ pro player จูแบบ pro player จูแบบ pro player เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้ามโยนของฮึบชุบเอ้ยเอ้ยเอ้ยจูแบบ pro player ฮึบเออเอาว่ะตายอยู่ดี ฮึบฮึบเจอเอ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 อ ฮึบ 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 ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไม่มี damage ไม่มีดา โอ้ไม่โดนไม่โดน เฮ้บรอยเฮ้บรอยเฮ้บรอย โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ เอหลอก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  ชุบ ชุบ เสียเกาะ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 เอ้ยเสียเกาะเสียเกาะเด้เสียเกาะเด้เสียเกาะเด้ เสียเกาะเด้เสียเกาะเด้ ไอ้ตายตายหรือเปล่าตายหรือเปล่าเฮ้ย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 เยอะเยอะเยอะปึ๊บปึ๊บ เฮ้เฮ้เฮ้ เออสวยสวยสวย เฮ้บอยเฮ้บอยเฮ้บอย ไอ้เชี่ยมันโดนอะไรวะทำไมมันโยนไม่ได้อ่ะ โยนเดียวที่โยนได้คือโยนเกม ไอ้ช่วยด้วย เฮ้ยไม่โดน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 บ้านะ บ้านะ
You're pretty good.
โอ้บ้านะ โอ้โหสรุปเราจะโหลดรถ2 วิอันเนี้ย เอ้ยเกิดอ๋อสวย What the fuck <laughs> What the fuck สวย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 เอ้ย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 คุณคิด ไม่ใช่คุณคิดคุณบอม
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ